สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล คงคอนเซปต์เดิมคือปรบมือปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจ้ะทุกคนจ๋าแม่นยังดอก ปรบมือแก้เขิน <laughs> มาพี่น้องย้ำเข้ามาใกล้ๆจ้ะมื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ทุกๆข้อมูลทุกๆตัวเลขนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่งเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร มันเป็นเพียงแค่การ คิดคำนวณไปตามสูตรของแต่ละกูรูเท่านั้น และก็ไม่มีใครมาการันตีเราได้ว่าตัวเลขที่ให้ไปจะได้จะโดนจะเข้านะคะ อยู่ที่ดวงใครดวงมัน หมานไผหมานมันพี่น้องจ๋า ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ยังไงก็ตามลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปัง ขอให้คุณได้ตัวเลขสวยๆ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ ปฏิทินหวยลาวของอาจารย์ยัน เพิ่นก็ให้มาตั้งแต่มื้อแรกกันแหละ พี่เป้ก็รอนู่นนี่นั่นบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อพี่น้องจ๋า ซึ่งก็เข้ามาหลายๆงวดติดเนาะ แต่สำหรับงวดที่ผ่านมานะจ๊ะ สำหรับงวด วัน ศุกร์ที่ผ่านมานะหลุดโดยความที่แบบว่ามันดังแฮง หลุดนะจ๊ะ งวดนี้ สิบสอง นี่วันจันทร์นี่ไผมากกะจัดไป ไผบ่มากกะผ่าน อยู่ที่ดวงใครดวงมันเด้อพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ปฏิทินหวยลาว สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เริ่มใหม่ของอาจารย์ แอดยันนะคะ ของอาจารย์ยันนะจ๊ะทุกคนจ๋า ให้มาเด่นสองและสี่ เด่นสองและสี่ สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก และสี่เจ็ด นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่าน ตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ อยู่ที่แบบว่า เฮ้ย ดวงแหละ ดวงไพ่ดวงมัน พี่เป้กะนำแนวทางจากหลากหลายสำนัก หลากหลายกูรูมาฝากทุกๆคนนะคะ กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมาก ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน มื้อนี้พี่เป้คือหมักของ อันไอ้ใต้ฟ้า <laughs> มื้อนี้พี่เป้คือหมักเลขเล่าของไอ้ใต้ฟ้า อุ๊ยมันตรงกับเลขพี่เป้นำ มาบ่มาก็บ่รู้แหละ แต่ก็ขอให้แบบว่า ทุกวันน่ะ ทุกครั้งทุกงวดก็คือมีลุ้นนะคะ ก็ อยู่ที่กำลังของแต่ละคนเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าของแอดใต้ฟ้าค่ะ ไปแล้วนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย